ไปไงคะนี่ ก็ไปไม่ได้ครับผม อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ลากเขาไปด้วยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
โอเคงั้นเอากลับไปก่อน แล้วก็ต้อง ค่อยๆค่อยๆเดินคุณ Lixnaed ต้องเดินไปพร้อมเขาอะเข้าใจปะ
อะ
อ่างั้นต้องลูกเต๋าแหละถ้างั้น เขาเดินไม่ได้นะจอเขาไม่มีสะพานนะครับ
มันไม่ใช่สะพานนะครับมันเป็นทางเดินปกติเลย
จริงเหรอเอาเขาเป็นน้ำอะไรสักอย่างโอเคมาอีกได้ไหมฮะ โอ้ เย่ได้แล้วค่ะ
แปลว่าตอนนี้เราอยู่คนละฝั่งกันแล้วใช่ไหมจบปาเชล
เราน่าจะอยู่คนละฝั่งมาตั้งนานแล้วล่ะนะ เฮ้ย อะไรน่ะ
อันนี้มันน่าจะแบบคนละแมปโดยสิ้นเชิงแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้มันยังเป็นแมปเดียวกัน อุ้ยเพลงดับ เพลงดับแปลว่าอะไร
อุ๊ย แปลว่า แปลว่าเราจะตาย
คุณพี่บอกผมมานะครับว่าคุณพี่ต้องการอะไร ผมไม่สามารถช่วยคุณพี่ได้ถ้าผมไม่รู้แมป
เอ๊ะ
มันเป็นยังไงฮึ
โอเคค่ะเลื่อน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 มา
พอไหม
โอเคครับได้ได้ได้ ขอบคุณค่ะ อันนี้อะไรเหรอ
สปริงครับ
โอเคเขาขึ้นไม่ได้เด้อ
ต้องรอคนเอาของมาลองอ่ะผมไปไม่ได้เหมือนกัน
นี่เหรอ
เออเนาะ ปะครับ
แวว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 
อู้
หึ
คุณเดินไปยัง
มาแล้วครับ
อู้
เอ๊ะเอ๊ะ
อะ ใจเย็นๆเรารอพี่ก่อนไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องรอพี่ก่อนนะ
โอเคค่ะ ของส้มของส้มเป็นอันนั่น พัดลมพัดลม
อ่ะ
เอ่อ
พอปะ
ต้องเลื่อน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 ไปอีกได้ไหมคะเลื่อนไปอีกชีตอีกฝั่ง โอเค
ไปครับ
อ๋อโอเค
ชิดเลยชิดเลยพี่ชิดในชิดในชิดใน
แป๊บมันนะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนส้มมาได้ไหมโอเค
ผมมองเป็นสี่เหลี่ยมอะตอนนี้ใช่ไหมแก
ใช่ใช่ของเมื่อกี้เขาก็เหมือนกัน
อันนี้เป็นพัดลมเชิญเลยพี่
อ่ะ เขาขึ้นไม่ได้นะ อ่ะ งงมาก
เออ
ได้ไหมคะ
คือข้างบนมันมีโซ่อะแต่ผมขึ้นไปไม่ได้
อืม เออ ไอปุ่มอันเนี้ยมันคือปุ่มของเขาคือมันคือปุ่มลิฟต์อะค่ะ
พี่ต้องขึ้นลิฟต์ขึ้นไปข้างบนอะ
ลิฟต์ของ ฝั่งนู้นอะซึ่งเขาขึ้นยังไงอึ๊บอ๋อโอเคปะ งั้นออกก่อนค่ะ เปิดลิฟต์ให้หน่อยฮะ อันนี้คือโซ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นะขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้คือของคุณน่ะคืออะไรที่เขาลากอยู่
ไม่ต้องลากลงมาเลยมั้ง
อ่า ลากเข้าไปได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับหนักเกินผมต้องขึ้นไปเหยียบแทนพี่ต้องมาลาก
โอเค
พี่ต้องมาลากอันนี้ไป ให้ผมขึ้นไปอันนี้ นี่ลากมานี่ลากมานี่
มันเป็นสปริงเหรอมันคือตุ๊กตาหมี
ใช่อันนั้นแหละแล้วก็ลากเข้าไป ของผมเป็นแท่งเหล็กอันเท่าส้ม
เอ๊ะเอ๊ะอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอ๊ะเขาจะออกไปยังไง
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ เจอกัน แหมะ
คือตอนเนี้ยเราเล่นคนตายอยู่หรือเปล่าก่อน
ก็ไอ้ลูกชายเขาหาเมื่อกี้ คือคุณยังไงล่ะคุณมาเชล
คุณนั่นแหละครับ
ลีเบียลอน
ให้เขาออกก่อนเออมามามา เฮ้ออะไรน่ะ
คัดซีนอย่างนั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยนี่พวกเราอยู่ที่เดียวกันใช่ไหม
แต่ว่าพวกเราเห็นไม่เหมือนกันน่ะเพิ่งรู้เหรอจ๊ะเนี่ย
นายเดินอยู่บนอากาศแล้วก็ทะลุกำแพง
มันจะดูเหมือนกำแพงสำหรับนายแต่ว่าฉันน่ะมันไม่มีกำแพงนะ
ไม่มีเหตุผลเลยแล้วนายก็พูดเรื่องแปลกๆด้วยอย่างสิงโตไลออน
มันแปลกตรงไหนฮะ
ขอถามเลยนะนายเห็นฉันเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม
ฮะ หุ่นยนต์ไม่ใช่หมีเหรอ
หมี
ฉันเป็นนกใช่ปะ
ไม่เลยนายพูดเรื่องอะไรกัน
ทุกอย่างมันดูเหมือนกับออกมาจากหนังสือภาพไม่ใช่เหรอทุกคนแบบเป็นสัตว์อะไรแบบนั้นอะ
ต่างกันแต่ตรงนั้นแหละ
ฮะ นายเห็นทุกอย่างเป็นยังไงอะ
เหมือนทุกอย่างดูพังๆเหมือนอวสานโลกทำนองนั้น
เฮ้เราก็อยู่ในโลกสองแบบที่มันต่างกันใช่ไหม
ก็คงจะใช่
แต่ว่าเราก็อยู่ในที่เดียวกันนะเราอยู่ตรงเนี้ย
ใช่แล้ว
แล้วสามีภรรยาที่เราเจอก็ไม่ได้พูดอะไรแปลกๆด้วยบางทีเราจะแค่เห็นโลกจริงๆในสองรูปแบบที่ต่างกันก็ได้
นายคิดอย่างนั้นเหรอมาเชล
มีอะไรที่เหมือนกับ UFO แปลกๆด้วยอะมันไม่น่าใช่เรื่องจริงนะ
ก็จริงนะ
นี่ นายฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
แต่ว่า บางทีเราน่าจะกลับบ้านนะ
ฮะ
ลืมเรื่องวันนั้นไปได้เลยที่นี่มันแปลกมากๆเลยบางทีเราอาจจะไม่สบายก็ได้ ต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลยว่าไหมไม่งั้นก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วแบบว่าฉันก็เป็นห่วงตัวเองนะแต่ฉันห่วงนายมากกว่า
หืม อืมอะไรอะไรมันก็แปลกๆไปหน่อยอะนะ
กลับบ้านกันเถอะ
พูดอย่างนี้ได้ยังไงเราจะกลับได้เหรอฉันคิดว่าไม่น่าจะใช้ทางเดิมได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก
นายคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ เฮ้ย จำสแกร์อะไรอ่ะ
อ๋อ วิ่ง
วิ่งฮะ อะไรอ่ะฆาตกร มันกระโดดตามมาไม่ได้
ใครสนล่ะวิ่งต่อไป ปีปอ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 
โอ้ยปวดหัวจี๊ดเลย
ปวดหัวจี๊ดปวดหัวส้มส้มจี๊ด
เออ ส้มส้มจีนแล้วตอนนี้ นั่นมันอะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คนนั้นพยายามจะฆ่าเราแน่
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันคิดว่าหมาของเขาก็ด้วยนะก่อน
ๆเราต้องไปจากที่นี่แล้วพวกนั้นอาจจะตามล่าเราอยู่ได้
ไม่มีตู้โทรศัพท์อยู่แถวนี้หรออยากไปเรียกตำรวจมากๆเลย ผู้ใหญ่สองคนที่เราเจอก่อนหน้านี้อาจจะมีโทรศัพท์มือถือก็ได้บางทีพวกเขาจะอยู่ข้างหน้านี่เอง
จริงด้วยเราไปกันเถอะ
อือ โอ้ชิบหายแล้ว